ค่ะกราบสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาอยู่สำนัก แม่หอมหวนเนาะค่ะ หรือหอปู่ประทับชีปะขาวเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ซึ่งคลิปนี้แอดก็สิได้มาขอสัมภาษณ์แฟนเสี่ยเอกเนาะค่ะ แต่ว่าเห็นบ่เห็นเสี่ยเอกค่ะก็ว่าสิมา ว่าสัมภาษณ์เสี่ยเอกพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี จังใดก็ไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจวันเนาะค่ะเนาะเราก็เป็นลูกสะใภ้ของแม่หอมหวน
ค่ะ
เป็นภรรยาของเสี่ยเอกเพิ่นนะคะ เอ้าแต่สิพา เอฟ ซี เพิ่นมาถามล่ะค่ะเจ๊
ค่ะ
อันงวดวงหนึ่งหัน
ก็ งวดว่างหั้นก็ได้หลายอยู่จ้า
โอ้ได้หลายอยู่
จ้า ก็ตีเอาหั้นล่ะจ้า ตีที่ปู่เว้าหั้นล่ะ
โอ้ตีปริศนาที่ปู่เพิ่นเว้า
จ้าปู่เพิ่นว่า
เอาวัน
อั่น ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่เป็นเก้าแม่นบ่จ้า ผู้เฒ่ากิน
ค่ะ
กินเหล้าเมาแล้วหัวสักหั้นนะ
อืม
ก็เลย อั่น หัวสักลงก็เลยตีเป็นหก
ฮัลโหลครับ
หกเก้า
โอ้คือ
จ้าก็เลย
อืม
สลาดแท้
สลาด <laughs> สุดยอดเลย
บัดนี้ อั่นปู่เลยมาเปลี่ยนเสียงโกน
อืม
อั่น แฟนแม่สมพรเป็นหกเก้ามื้อวันที่สามสิบเอ็ด
คนเจ๊แตงโมครับ
โอ
อืม
จ้า
้
เพราะว่ามันจะบอกว่าเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดสิมาบอกเด้อว่าเลข
บ้านไหนแม่
เลขได้ตัวใดจั่งซี้นะ สิมาย้ำให้
อืม
ครับ
ก็เลยหลุดปากออกไปว่าหกเก้า
ทำบุญเดือนนะครับ
บ่คะ
จ้า ก็เลยหลุดปากแต่ซื้อไว้อยู่แต่ว่าตอนนั้นซื้อทันได้หลาย
โอ้ ทำทำบุญปู่ตา
ปู่เลาก็ท้วง
จ้ะ
ทำเยอะไหมแม่
ว่าได้แล้วจั่งซี้นะ
ค่ะ
เลาก็เลยบอกว่า อั่น อั่น สิเฮ็ดพานพุ่มมาให้พ่อบ่
เท่าไหร่นะครับ
จะเอาพุ่มใหญ่ใหญ่หั้นนะ
ห้าร้อยแม่
ค่ะ
ก็เฮ็ดเฮ็ดถวายแล้วมื้อวานนี้
ได้เหรียญได้อะไรยังครับได้ ยัง
สองพุ่ม พุ่ม พุ่มใหญ่ใหญ่อะ พานพุ่มอยู่ข้างเทิงหอ
โอ้ ค่ะ
จ้า ก็เฮ็ดไปถวายเพิ่นตามสัญญาที่เราสัญญาไว้
โอ้แม่ไม่บุ
เพราะว่าถูกแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ จ้ะ
บัดนี้งวดนี้เลยว่าหั้นเฮ็ดให้พ่องวดนี้พ่อสิให้หลายกว่าเก่า
โอ้ของแม่แตงโม
อื
โอ้
ไหน
หะ
ม
เจ๊แตงโม
หะหั้นได้แล้วนี่ ต้องแบ่ง
เออ
ต้องแบ่งเขานำเด้อจั่งซี้นะแบ่งเขา
ใช่ครับแฟนเขาแหละ
แบ่งผู้อื่นนำจั่งซี้นะ
โอ้โอ้
อืม
บัดนี้
ปู่เลาให้แบ่งปันนำเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อืม
บัดนี้ปู่เลยบอกว่าให้เฮ็ดพานพุ่มมาให้พ่อวันที่เก้า
อ๋อเอาเหรียญด้วยไหมเนี่ย
วันที่เก้า
วันที่เก้า แต่ว่า
สี่ร้อยเก้าเก้าครับ
แต่ว่ามื้อวานนี้ก็เลยขึ้นหาเลา เลาเลยว่า
ครับ
ให้เฮ็ดมาถวาย ให้เฮ็ดมาให้มื้อนี้
ครับพันหนึ่งพอดีแม่
คล้ายคล้ายว่าวันที่ห้านะ ให้เฮ็ดให้พ่อมื้อนี้เลยว่าซั้น
อืม โอ
ให้ทัน
้
ให้ทันเที่ยงคืนว่าซั้น
ครับมาแม่เด้อ
บ่ให้
บ่คะ
เดี๋ยวเนี่ยมีปากกา
เกินเที่ยงคืน
มีปากกายังครับ
จั่งใดต้องให้ทันมื้อวันที่ห้านี่
แม่นจ้า เพราะว่าวันที่ห้าเป็นวันครูเนาะ
ครับมา ศูนย์สอง
ค่ะ
วันพฤหัสพอดี
ศูนย์
วันพฤหัสพอดีเราเป็นมื้อวันที่ห้า
จ้า ค่ะ แม่น
ค่ะ
แล้วบัดนี้ทะเบียนรถ
สามห้าหนึ่ง
ทะเบียนรถแดงก็มาเมื่อวานนี้พอดี
อืม
ปู่เลาก็ก็คือบ่รู้ปู่เลาก็อาจจะต้อนรับทะเบียนรถใหม่หรือจั่งใดก็บ่รู้อะ
เจ็ดสองศูนย์
ค่ะ
สองเจ็ดเก้า
ก็เลยบอกว่าให้เฮ็ดพานพุ่มนี่ให้ทัน
ค่ะ
ก็นั่งเฮ็ดตั้งแต่ อั่น
ธนาคารออมสินครับ
สิบโมงเช้า จนฮอดหกโมงแลง
ครับ
เฮ็
อืม
ไอ้ละอองดาวครับ
ดผู้เดียวเลาบ่ให้
ค่ะ
ละอองดาว
ผู้อื่น
เฮ็ดงามงาม
แม่ ชื่อชื่อ
ผู้อื่นเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ได้ม้าง
เฮ็ดงาม
อาลังสีครับ
ออกหมด
บ่คะ
จ้า
โอ้
แต่ว่าพับให้น่ะพับให้ได้แต่ว่าให้เฮ็ดขึ้นขึ้นโครงอะเฮ็ดบ่ได้
ครับ เอาขอที่อยู่แม่ครับ
ค่ะ
สงสัยเลาสิให้เฮ็ดผู้เดียวอะนะ
ครับ
โอ้ภายในวันที่ห้านี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับแม่
ภายในวันที่ห้านี่ก็แต่ว่าก็แล้วแล้ว
บัดนี้ แม่นจ้ะสองทุ่มที่จริงสิเฮ็ดสามหั้นล่ะสิเฮ็ดสามพันก็เลยได้เฮ็
ค่ะ
แม่แม่อะไรนะครับ
ดแค่สองเพราะว่ามันมันบ่ทันแล้วนะก็ใส่ต้นเงินเอานำซี้นะกับใส่ใส่พานเอา
อ๋อ จ้ะ อืม
อำไพนะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็หนูก็ตีปัญหา
ค่ะ
ปัญหาของปู่ก็คือ
ครับ
อั่น
คำเรือน
ปู่เว้าเรื่องแคนเนาะปู่ว่า
จ้ะแม่น
คำเรือน
แคนผู้ชายก็แคนเก้า
ค่ะ
อั่นผู้ชายมีผู้เดียวก็ตีเป็นหนึ่ง
ครับ คำเรือนนี่นะแม่เนาะ
อืม
หนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ว่าอั่น
คำเรือนครับ
มื้อนั้นเลาว่าเลา
เอาบ้านเลขที่แม่
เลากินเหล้าสามกษัตริย์เลาว่าเลาเมาเลาเลยว่าเดี๋ยวพ่อสิขี่รถอั่น
ไม่ไม่ บ้านเลขที่ก่อนไหม
คันเก่าพ่อนี่ไปถามเบิ่ง
เออเออร้อยหกครับหมู่สิบสอง
ว่ามันเอาเหล้ายี่ห้อหยังมาให้พ่อกินคือเมาแท้
ค่ะ
เออ
ว่าจะมันเว้าดี
ใจเย็น
<laughs>
เนาะ
ใจเย็นนะแม่
บัดนี้อั่น
ปู่ก็ได้
สิบสองตำบลหนองเหมือง
ปู่เลยเอาอั่นปู่พ่อเอากุญแจไปเสียบไว้รถเลยว่าซั้นอั่นรถคันแดงพ่อขี่ไปบ่ได้ย้านไปหาอั่น
หนองเหมือง ครับครับเดี๋ยวนะหนองเหมืองเดี๋ยวเขียนให้
นะ
โอ้รถใหม่
บัดนี้แม่น
ค่ะ
บัดนี้รถ
บ้านหนองตะนาคเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ขี่ไปบ่ได้ตั๊กแตนนี่ย้านคนเห็นพ่อ
เดี๋ยวนะแม่นะ
อืม
หนอง
รถอั่น
ตะนาค
มหาเฮงก็ขี่บ่ได้ว่าซั้นบ่เอาบ่เอาบ่ขี่ว่าซั้น
ค่ะ มื้อนี้
จังหวัด
บัดนี้
มื้อนี้
อำเภอก่อนแม่อำเภอเอา
รถรถเสี่ยเอกก็บ่ขี่แล้วมันลายอันนั้นมันลายหลายโพดบ่ขี่ว่าซั้น
เมื่อกี้
พนัสนิคม
<laughs> ก็เลยว่าขี่คันเก่าพ่อดีกว่า
คันเก่า
คันเก่าของอีนางหล้าดีกว่าซั้นก็คือคันคันนี้
โอ้
จังหวัดครับ
คันคันใดคะ
คันนี้จ้ะ
ชลบุรี
คันนี้บ่
แป๊บนึงนะแม่นะ
แม่น
ที่เราเห็นนี่บ่โอ
แม่นเอากุญ้แจเสียบไว้เลยเดี๋ยวพ่อสิขี่ไปมื้อแลงว่าซั้น
ครับ อ่ารหัสแม่
เราสิขี่ไปเองของเรา
พ่อ ขี่ไปร้านเหล้าขี่ไปร้านเหล้าสิไปถามเขาว่าเอายี่ห้อหยังมาขายให้คือมันคือเมาแท้
อ
ครับ
ว่าซั้น
เอาเบอร์โทรืก็ได้แม่รหัส
ม
บัดนี้เลา
รหัสไม่สำคัญครับเอาเบอร์โทรเลยครับ
แม่สมพรเลยโทรมาถามว่าไปถามไปเลาเลยว่าถามแล้ว
เบอร์โทรเลยก็ได้
ค่ะ
ครับผมครับผม
โอ้ถามแล้วเขาว่าเขาจำพ่อบ่ได้ว่าซั้น
ครับ
อืม
เพราะว่า มารอบนี้คือเทิงหน้าก็ยานเหี่ยวจั่งซี้นะว่าเฒ่าหลายนะเมาแล้ว <laughs> บัดนี้หัวซักหัวขวมไปว่าซั้นอันเลยว่าอั่น
อ๋อ หัวจักหัวของจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะแม่
เขาเลยว่าไปไปผู้เฒ่าไปทางหน้าพู้นน่ะไปว่าซั้นผู้เฒ่าไปทางหน้าก็เลยตีตอนแรกอะตีว่าผู้เฒ่าอยู่ข้างหน้าก็คือเก้าอยู่ข้างหน้าแต่ว่า
ตัวไหนนะแม่
โอ้
บัดนี้เขาเลาเลยว่าโอ๊ยเขาว่าผู้ผู้เฒ่าไปทางหน้าพ่อเลยบ่ไปพ่อเลยกลับคืน
สองหนึ่งใช่ไหมแม่ สองศูนย์
โอ้
กลับคืนก็แสดงว่า
หนึ่งสี่ศูนย์
ผู้เฒ่าน่ะก็ยังกลับมาอยู่ข้างหลังอยู่คือเก่าก็คือเก้าอะมาอยู่ข้างหลัง
ครับเบอร์โทรแม่
โอ้ค่ะ
ค่ะก็เลยตีเป็นหนึ่งเก้าคือเก่า
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้าครับ
แล้วเลขรถคันเก่า พ่อสิขี่คันเก่าไปดอกคนค่อยบ่สนใจ
ห้า สองสี่
ค่ะ
คนค่อยบ่รู้ว่าพ่อนั่งอยู่ในหั้น
ครับ
ค่ะ
บัดนี้หนูก็เลยตีเป็น
หนึ่งหก หกแปดนะครับน้ำพุทธผมจะทวนให้นะแม่นะ
เลขรถ เลขรถคันเก่า
แม่ของอำ
ค่ะ
ก็คือ
ไพคำเรือน
หกหนึ่งหก
บ้านเลขที่
หก
หนึ่งร้อยหกหมู่สิบสอง
หนึ่งหก
ค่ะ
ตำบล
อั่นแต่ว่า
อืม
บ้านหนองตะนาคตำบลหนองเมือง
เพิ่นว่าหัวสักหัวขวำลางคนอ้าวหัวหัวสักหัวขวำ
อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
คนตีเป็นเก้าหนึ่งเก้า
โอเคเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าหัวสักหัวขวำมันสิเป็นเก้าหนึ่งเก้าได้จั่งใดก็หัวมันสักลงแล้ว
อืม
มันขวำลงแล้ว มันก็ยังเป็นหกอยู่คือเก่า
ร้อยหกครับ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้เป็นเก้าถ้าเกิดว่ามันเป็นเก้าคันหัวสักมันต้องสักแม่นบ่จ้ะ
หมู่สิบ ครับ บ้านหนองหนองตะนาคครับ
ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นหกอยู่แล้ว
ตำบลหนองเมือง
หัวสักหัวขวำมันก็ยังเป็นหกอยู่
หนองเหียงเนาะโอเคครับ
แต่คนตีเป็น
อืม
หนองเหียงเหียงเหียงหนองเหียง
เก้าหนึ่งเก้า แต่
เก้าหนึ่งเก้า
แม่น
หนองเหียง
บางคนเพิ่นก็ตีเป็นเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพราะว่าเลาว่าขี่รถอั่นผู้เฒ่าขี่รถเมาหัวสักหัวขวำ
หนองเหียงครับอำเภอ หนอง โอเคนะแม่เนาะแม่
ก็ว่าหัวสักหัวขวำแต่เลขรถมันเป็นหกหนึ่งหกมันบ่แม่นเก้าหนึ่งเก้า
แม่แม่โอนตังวันไหนครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
โอ้
บางคนตีเป็นเก้าหนึ่งเก้า
ครับผมครับผม
ค่ะบางคน
หนูก็เลยมาคิดเอ้าหัวสักหัวขวำหัวมันก็สักอยู่แล้วแม่นบ่มันก็ขวำลงอยู่
ค่ะ
อยู่หน้าหอปู่แล้วแม่
แล้ว ก็เลยว่ามันก็เป็นตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
แล้วเลาก็ว่าตรงที่ลี่
ครับผม ครับ
พ่อขับไปตรงที่ลี่เลยว่าซั้น
อืม
รถพ่อน่ะ
งวดหน้า
เนี่ย
งวด
ตรงที่ลี่
แล้วปู่เลาสิหมายความว่าจั่งใดคะตรงที่ลี้
งวดหน้าขอปู่เยอะๆเลยครับ อย่าขอน้อยครับ
ตรงที่ลี่ก็คืออาจสิเป็นนี่ก็ได้
ครับครับครับ
โอ้ค่ะโอ้จะแม่นปึกเนาะค่ะก็ได้
เพราะว่ามันเป็นบนแล้วแม่นบ่
ค่ะ
มันอาจสิมาล่างก็ได้
ครับผม
อืม แต่ว่ามาตรงแบบนี้ล่ะ
แม่น
ค่ะ
เลาว่าตรงที่ลี่พ่อขี่คัน
ครับผม
แล้วบัดนี้เลขคือวันตีว่าเออที่เราว่า
อ่าอ่า ครับผมแม่แม่แม่โอนแล้วถ้าแม่โอนแล้วรบกวนโทรมาบอกเลยนะครับ
ความหมายที่เราว่าว่า รถคันเก่า
จะได้แพ็คของครับครับผมสวัสดี
บ่มีคนสนใจ มันก็คิดว่าเป็นเลขตัวเก่าแล้วคนสิบ่สนใจ
อืม เออ ก็เป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะเลาก็เลยตีเป็นตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ว่าอาจสิเป็นเลขตัวเก่าแล้วบัดนี้คนบ่สนใจคนบ่ซื้อ
เดี๋ยวว่ามาครับ
อืม ค่ะ
แล้วมันก็จะออก
ค่ะ
แล้วบัดนี้พอถึงวันที่สิบหกเลาว่าให้เป็นให้เป็นการบ้าน
รับผมว่า
ให้ไปตีเอาอั่นหมอแคนเนาะ
ค่ะ
แคนผู้หญิงกับแคนผู้ชายแคนผู้หญิงนี่แคนสิบแปด
ค่ะ
มันบอกไปรับผม
แต่แคนผู้ชายนี่แคนสิบเก้า
มันมีแต่
ค่ะ
แคนเก้าแคนผู้ชายเลานามเก้า
ค่ะ
เออจะทำบุญ
นั่นล่ะเลาเลยว่า
เราหลับ
เอารวมกัน
เราเราได้เราเราได้สามสายก็จะ
มันค่อยม่วน
อืม
ทำบุญ
หั้นแคนผู้หญิงนี่บ่ได้บ่ถูก
ต้องมาร่วมกัน
ต้องต้องเอาแคนผู้ชาย
ค่ะ
ต้องแคนผู้ชายขึ้น
เอาแคนผู้ชายขึ้นก่อน
แม่นแคนผู้ชายคือเก้าเก้าหนึ่งแปดลางคน
โอ้
ฮะ
ตีได้เก้าหนึ่งแปด
โอ้ ค่ะ โอ้
เพราะว่าแคนผู้หญิงน่ะแคนสิบแปดแคนผู้ชายแคนเก้า
ค่ะ โอ้
บางคนก็มารวมกันเป็นเก้าแปดจั่งซี้นะ
โอ้ เก้าแปดนั่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่นเพราะว่ามันตีได้ทั้งสองเนาะ
อืม ค่ะ ต้องให้เพิ่นตีให้ ถ้าตีเองนี่ก็สิมืดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้อั่นก็นี่ล่ะเพราะว่าเลาก็ว่าเอ้าโควิดสิบเก้ามียารักษาอยู่ซื่อเลาก็เว้าขึ้นมาเนาะบ่ได้ถาม
ค่ะ ค่ะ
มียารักษาหายเขาสินำยาตัวใหม่ขึ้นมาจักหน่อยก็หาย
อืม
เลาว่า
ค่ะ
แล้วเลาเว้าเรื่องวันที่สิบหกเดี๋ยววันที่สิบหกก็รู้อิหยังจั่งซี้แหมเลาก็ย้ำแต่อิหยังคือคือเว้าแต่สิบหกแท้จั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
แล้วบัดนี้พอฮอดวันที่สิบหกเราก็สิตีออกเราก็สิอ๋อจั่งซี้แหม
อืม
ก็เลยว่าหรือสิเป็นเลขรถคันเก่าแล้วคนบ่สนใจแล้วมันสิมาออก
อืม
อืมก็บ่แน่เนาะ
ที่เราว่ารถรถเก่าพอคนบ่สนใจคนก็บ่ได้คิดตัวนี้เพราะว่าทะเบียนใหม่มาเมื่อวานคนอาจสิไปเอาทะเบียนใหม่แล้วลืมทะเบียนเก่าก็ได้
ค่ะ
อืม
แม่นบ่
แม่นแม่น
ลืมคันเก่าก็ได้
ค่ะ
เลขอะเห็นบ่แต่ขนาดมันออกหนึ่งเจ็ดล่างแล้วยังมาออกหนึ่งเจ็ดบนได้
แม่นแม่นค่ะก็เป็นไปได้เนาะ
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถคันใหม่ทะเบียนอันใดก่อนคะทะเบียน
จ้าสองสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ๋อสองศูนย์เจ็ดหนึ่งอันนี้ได้มาใหม่นะคะ
แต่ว่าอันที่ว่าของผู้หญิงขึ้นอันแค้นผู้หญิงสิบแปดนี่คือบ่ได้เอาสิบเก้าขึ้นสิบเก้าขึ้นมันก็บวกเป็นยี่สิบมันก็เลยตรงกันกับอันนั้นอยู่
โอ้ค่ะ
สิบเก้าขึ้นนะสิบเก้าขึ้นมันสิเป็นหยังล่ะสิบเก้าขึ้นขึ้นตัวหนึ่งบอกให้จังไดขึ้นตัวหนึ่งก็เป็นยี่สิบบอกว่าเลยตีเป็นสิบเก้ายี่สิบจังซี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยซื้อจ้าก็เลยซื้อหนึ่งเก้าแล้วก็สองศูนย์แล้วก็หนึ่งหกนี่ล่ะตัวที่มันมักอ่ะ
ก็มาตรงกันทะเบียนรถใหม่ ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันเจวันมาหนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งเก้า
หนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งหกแล้วก็สองศูนย์
หนึ่งหก สองศูนย์อ๋อมาสองศูนย์นั่นนะคะสองศูนย์นี่เด้สองศูนย์ก็เป็นตัวนี้เนาะทะเบียนรถพร้อมอันนี้นะค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วบัดนี้มื้อวานนี่ปู่เลาบอกให้ไปเฮ็ดพานก็เลยถามเลา
ค่ะ
บัดนี้เลขที่ว่าซื้อลอตเตอรี่มาแม่นบ่ล่ะเลาเลยว่าเลาเลยบอกให้ไปเอาเลขตัวนี้ล่ะเลขสิบเก้านี่ล่ะ
อืม
เลาบอกว่าให้ไปเอาให้เน้นล่างว่าซั้น
ให้เน้นล่างโอ้ปูบอกขนาดนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม
ก็เลยว่า
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วบ่เจ๊วัน
แล้วแล้วบัดนี้ไปก็สั่งไว้แล้วจ้ะห้าสิบใบแต่ว่าก็มี
โอ้
ก็มีอันที่ว่าซื้อมาแล้วก็มี
อืม โอ้ขอเบิ่งนำแหน่
อาติโต
เพิ่นมาขายอยู่นี่ล่ะว่าหั้น
ค่ะพ่อ พ่อได้เป็นบุญตาแหน่เอ้า
โอ้สั่งไว้ตั้งหากแล้วหาทิปแต่ว่าได้ก่อนเออได้ได้อยู่นี่พร้อมคุณน่ะ
จ้า แม่นค่ะ
อา
บ่อัน
ป้า
ติโต
นี้อันนี้ของเพิ่นเพิ่นสั่ง
อ่า
แต่อันนี้ของเจ้าของ
อืม
อันนี้สิบหก
อืม
ค่ะ
สิบหกก็สั่งไว้อีกอยู่
ค่ะโอ้สิบสิบหกนี่ก็สั่งไว้อีก
สิบหกตา ตาหกหกนี่ก็คือนี่ละก็เลขรถคันนี้ล่ะได้หกสามตัวพร้อมได้ว่าหกหกหก
อืม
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 ก็สิบเก้า
โอ้สิบเก้าสิบสอง
อันก็เลขรถปู่ล่ะจ้ะก็คือสิบสองนี่ก็เป็นวันแม่ก็เลยซื้อไว้ซื้อ
โอ
อืม้
ค่ะ
ก็สองศูนย์สิบหกนี่สองศูนย์
ค่ะ อืม
อืม
โอ้นี่เด้อค่ะลอตเตอรี่ของอันเจวันเพิ่นนะคะ
จ้า ถ้าสิบเก้าก็สั่งไว้อยู่ถ้านี่ของอันลอตเตอรี่ยังบ่มาแต่ก็เลยอันนี้เพิ่นมายางขายก็เลยได้
เออก็เลยได้ก่อนแล้ว
จ้า
อืม
จ้า
อืมนะคะท่านผู้ชม
แต่ก็สั่งไว้อย่างละสามสิบสี่สิบใบ
ค่ะ
หลายเจ้านะเขาทันได้มาส่งเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปเอาลอตเตอรี่มา
อืม ค่ะ
ค่ะก็สั่งเพิ่นไว้แต่ก็สิมัก
เอาพิเศษ
มักหนึ่งหก
หนึ่งหกพิเศษเลยใช่ไหมคะ
จ้า
หนึ่งหกนะคะ
ค่ะหนึ่งหกกับหนึ่งเก้านี่ล่ะเพราะมันตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันแต่ว่าเราเว้าเรื่องผู้เฒ่าเว้าเรื่องผู้เฒ่าแล้วเราเว้าบ่เซาแหมผู้เฒ่า
แม่นแม่นค่ะ จ้ะ
อืม
แต่ว่าเจ็ดน่ะบ่มีแน่นอนล่ะเพราะว่าเราว่าเจ็ดหลุดหมดแล้ว
อืม อืมอืม
อืม
เจ็ดนี่หลุดหมดแล้ว
ค่ะ
บ่มีเจ็ดดอกงวดนี้
บ่มีเจ็ดงวดนี้บ่มีเจ็ดค่ะ
บ่มีงวด คืองวดว่าหั้นเราว่าระวังหก
อืม
ก็มาหกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
ค่ะ
ระวังหกหกอีหลีหกเก้ากับหกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
งวดนี้อาจสิมาหกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกล่างก็ได้
ก็
อืม
มันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ
<laughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะอือฮะ
แม่นเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันฝันบ่ได้ก็นอนฟังคลิปนี่ล่ะ
จ้ะ
ฝันก็ได้เลขสิบเก้ากับสิบหกนี่ล่ะ
อืม
อืม
ลอยอยู่เอาคือลอยอยู่เทิงฟ้าจำได้ว่ามีสิบเก้ากับสิบหก
จ้ะ
อืม
จ้ะ
โอ้สิบเก้าสิบหกเนี่ยนะคะเจ๊วันก็จัดแล้วแล้วก็ลอตเตอรี่เราก็ให้เบิ่งเนาะแล้วก็บ่
แม่นจ้ะ
จ้ะ
ได้แพงคือจั่งที่ปู่บอกหั้นล่ะว่าให้แบ่งปันเพิ่นพร้อมเราก็แบ่งปัน
จ้า คันได้ก็แบ่งแบ่งหมู่เพิ่นนำนะ
ค่ะ อืม
เพิ่นก็โทรมาถามก็เลยว่าเดี๋ยวต้องฟังคลิปหลายหลายคลิปแล้วก็ตีตีเบิ่งหลายหลายคำเว้าของปู่
ค่ะ
แต่ว่าอั่นเรื่องผู้เฒ่านี่เลาบ่ถิ้ม
ค่ะ
แต่ผู้เฒ่านี่อยู่ทางหลังแต่ว่าผู้เฒ่าสองคนเต้นเกี่ยวกันเต้นเกี่ยวกันแล้วมันสิเป็นหยัง <laughs> เกี่ยวกันมันก็เป็นแปดบ่
อืมแปดเก้าก็แปดเท่านั้นสิไม่ต้องมา
เพราะว่าเสื้อปู่เลาลูบเสื้อเสื้ออั่นที่ว่าเอาให้เลาลูบเลาว่าเป็นเกี่ยวกันอยู่แหมเลาว่า
อืมเกี่ยวกันอยู่
อาจสิเป็นแปดเก้าหรือเก้าแปดก็ได้มันก็มีส่วนเป็นไปได้เนาะเพราะว่าเลาว่าพานพานเงินที่มันสิเอามาถวายน่ะเบอร์เก้าสิบแปด
ค่ะ เออ
เบอร์สูงสุดแพงพร้อมบ่มีผู้ใดให้ซื้อได้บ่มีผู้ใดอั่นเอามาได้มันแพงมันแพงหลาย
ค่ะ
ถ้าตอนนี้เลขตัวนี้ก็แพงอีหลี
อืม
เพราะว่าเป็นเลขวันเกิดพระราชินี
แม่นค่ะโอ
แม่นเป็นอายุเพิ่นอายุเพิ่นสิบสองก็วันเกิดเพิ่นเนาะ
้ เดือนนี้แล้วเนาะเดือนเดือนสำคัญเดือนนี้น่ะก็ได้
แม่นจ้ะ จ้ะ
อืม
อันนี้เลขตัวนี้เป็นเลขมงคลพร้อม
ค่ะ
แล้วราคาก็สูง
อืม
สูงอีหลีตอนนี้บ่แม่นใบละใบละร้อยสี่สิบ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันสั่งไว้ตั้งแต่มื้อปู่บอกมื้อแรกงวด
จ้ะ
งวดต่องวด
จ้ะ
อืม
จ้ะเลาว่าให้ให้เฮ็ดพานมาให้แล้วมื้อนั้นเลาบอกว่าให้ไปซื้อซื้อพานพุ่มใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนเลาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นอ้วนอ้วนเลาว่า
เออค่ะ
อันนี้ก็บ่รู้เพราะว่าพานพานพุ่มปกติสิเป็นแหลมแหลมจั่งซี้แม่นบ่
แม่นแม่นค่ะแม่นโอ้ปู่เลยเฮ็ดอ้วนๆจั่งซี้ติ
มันสิเป็นอ้วนอ้วนเดะ แม่นเลาว่าเฮ็ดเป็นอ้วนอ้วนจั่งซี้ไปเอามาไปเอามาให้พ่อเบิ่งก่อนเอาสูงสูงเอาใหญ่ใหญ่
ค่ะ อืม
ไปเอามาให้พ่อเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อสิเบิ่งให้มื้อนี้ไปซื้อมาเลยว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยพากันไปซื้อ แล้วขึ้นไปเบิ่งแล้วไปเห็นอีหลีก้อนกลมเนาะนี่นะ
อืม
เป็นก้อนกลมๆแต่ว่ามีแบบเป็นนี่ใหญ่สุดนี่คือเป็นตาเป็นก้อนกลมๆเอามาตัดเอามาตัด
ค่ะ
แต่งเอานะแล้วก็ซื้อแผ่นรองมาวางอีกเทื่อหนึ่งคือรองนี่สี่ชั้นแล้วก็หม้องนี้ค่อยซื้อเป็นยอดยอดมาอีก
ค่ะ อืม
เอามาติดเอากาวติดใส่กันเลยเอามาให้ปู่เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เลาเลยว่าแม่นแล้ว
แม่นแบบนี้เลย
แม่นถูกต้องเลาว่าถูกต้อง
อืม
บัดนี้ก็เฮ็ดวันที่เก้าเอามาถวายพ่อบัดนี้เลยเลยเปลี่ยนเมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้เฮ็ดให้ทันก็ทันอีหลีเฮ็ดผู้เดียว <laughs> ปู่เลาก็ว่าเฮ็ดได้อีหลีนะแล้วบัดนี้เลาบ่ให้แกะเลาบ่ให้นับตอนแรกเลาว่าสิให้นับเลาว่าเอาไว้ท่าโชว์คนก่อนเลาว่าวันที่สิบวันที่สิบหกหลังสิบหกค่อยสิมานับเลาว่า
ค่ะ อ๋อ อืม
อืม
เลาคือว่าสิบหกเลาเว้าสิบหกบ่เซา
ค่ะ
พอหนูฟังหลายหลายคลิปเลาเว้าสิบหกบ่เซา
เออ
จ้ะ
เลาก็ว่าเดี๋ยวสิบหกก็รู้ว่าติเลาว่า
แม่นเลาว่า
ปู่เลาว่า
วันที่สิบหกค่อยมาค่อยมานับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันที่สี่วันที่สิบหกนี่ก็สิอ๋อดอกว่าว่าแม่น
ก็สิอ๋อกันเลยว่าซั้น
ว่าปู่เว้าว่าหยังหั้นนะก็เลยเอาไปนอนคิดนี่ล่ะว่าเลาเป็นหยังคือเว้าเรื่องรถคันเก่าแล้วบ่มีคนสนใจแสดงว่าเลขมันสิเป็นตัวเก่าแล้วคนบ่สนใจบ่จั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือความคิดหนูความว่าหนูตีแต่ผู้อื่นสิตีได้ตัวใดบ่รู้เนาะแต่ว่าหนูนั่นตีได้จั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเจ๊
ค่ะขอบ
ค่ะ
วันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเจวันเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากเกวันเนาะค่ะ เมียเสี่ยเอกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ อันนี้เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะสิอวยไปทางใดเนาะก็สิแกงค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากเจวันเพิ่นเนาะค่ะ เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี พรพารวยทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะลำลำเรื่อยๆเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อสวัสดีจ้า